เรากินของอร่อยไหม
กิน
แล้วทำไมเราถึงยังหุ่นดีขึ้นได้อะ
ทุกคนต้องฟังเรื่องนี้เป้าหมายของเราอะมันชัดพอที่เราอะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม
โหถ้าจะหุ่นแบบพี่เนเซ่แล้วแบบไม่กินเลยนะกูไม่เอาหรอก
เราจะมีเพื่อนกินเพื่อนตายและเพื่อนฟิตนะ
อ่า เพื่อนฟิตเนี่ยคือน้อยสุดเลยไหม
กินต้องดีไลฟ์สไตล์ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนแสดงว่ามันมีบางอย่างที่ยังไม่ถูกอยู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fail to Fit กับ EP ที่ 12 แล้วนะครับผมต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็คือพี่เนเซ่พาฟิตได้ยินชื่อนี้เนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแน่นอนเขาจะมีเทคนิคยังไงนะครับที่สำคัญวันนี้เนี่ยเพิร์ทมีเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ดีๆมาฝากนอกจากเรื่องของรูปร่างด้วยนะครับก็คือเรื่องของคอนเทนต์ TikTok เขามีเทคนิคยังไงในการทำหุ่นดีแล้วก็มีเทคนิคยังไงในการที่เขาเนี่ยปั้นตัวเองนะให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องของ TikTok ได้นะครับเดี๋ยวเราไปรับเขากันครับ คือจริงๆอ่ะก็อยากเชิญพี่เนเซ่นานแล้วแต่ว่าแบบ
อ่าอ่า
อาจจะคิวพี่เนเซ่ไม่ได้แล้วช่วงก่อนมันโควิดไงวันนี้ก็ <laughs> พี่เนเซ่ขึ้นรถมาแล้วเริ่มต้นเลยพี่เนเซ่ชื่ออะไร รู้ชื่ออยู่แล้วเป็นใครทำอะไรอยู่ปัจจุบันแนะนำตัวหน่อยก็ได้ครับ
เออ โอเคค่ะเนเซ่นะคะประดิฐาจิตมหาวงศ์เจ้าของธุรกิจสกินแคร์นะคะแล้วก็ทำเลกาซี่ด้วยเนเป็นคุณแม่ด้วยนะคะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งซึ่งตอนนี้ลูกอ่ะเพิ่ง4
อืม อืม อืม
ขวบ
ว่ารายการเราทุกคนที่มาพี่เนเซ่ต้องเคยหุ่นพังมาก่อน คนอาจจะเห็นพี่เนเซ่หุ่นดีแล้วก่อนหน้านี้หุ่นเป็นยังไงบ้างรูปร่างตัวเองเป็นยังไงก่อนนั้น
อ่า มีปัญหาเรื่องก้นใหญ่มาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ก่อนมีลูกใดๆเลย
อ๋อเป็น อ่าฮะ
พอมีลูกอ่ะยิ่งก้นใหญ่หนักไปอีกสะโพกก็ใหญ่ด้วยแล้วเรามีเซลลูไลท์เยอะที่ก้นคือจริงๆ
อือฮึ
top ข้างบนมันก็ไม่ได้อ้วนเนาะแต่ข้างล่างมันคือใหญ่
อ่าอ่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่เนเซ่แบบเราเป็นคุณแม่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมาดูแลตัวเองหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างอ๋อ
ป่วยบ่อยป่วยเยอะแล้วก็ค่อยเริ่มตัดสินใจว่าจะไม่ป่วยแล้วว่า
อืม อืม
เป็นโรคกระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบชอบกินพังแล้วก็ไม่ค่อยนอนไม่ค่อยพักก็เลยเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองที่เนี้ยไม่ได้เริ่มฟิตหุ่นนะมีความรู้สึกว่าโอเคจะกินข้าวให้ดีขึ้น
อืม อืม อ่า อ่าฮะ
จะกินข้าวตรงเวลาจะนอนเยอะขึ้น
อ๋อ
แค่นั้นเองในมุมของสุขภาพ
ก็คือปรับ แล้วตอนเริ่มเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตอนนั้นเราออกกำลังกายยังครับอ่า
เป็นคนออกกำลังกายแต่เด็ก
อ่า
ว่ายน้ำเล่นกีฬาพี่ชอบ
พี่เนเซ่เริ่มแบบมาปรับพฤติกรรมแล้วตอนนั้นหุ่นเป็นยังไงพอเราเริ่มปรับพฤติกรรม
สุขภาพดีขึ้นเลยแล้วก็ไม่ป่วยอีกเลยเป็นหมุดที่ปักไว้ใช่ไหมว่ากูจะไม่ป่วยละ
อืม อืมอืม
ก็ดีขึ้นเลยนะจากการที่นอนดีขึ้น
อืม อืม
กินตรงเวลา
อืม
แล้วก็ไม่หักโหมงานแล้วก็ไม่เครียดเยอะอ่ะเนี่ยช่วยขึ้นดีๆเลยหุ่นเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะแต่ไม่ได้เยอะมากจนมาเจอเลกาซี่นะ Okay.
อืม อืม อ๋อจนมาเจอเลกาซี่
ใช่
ซึ่งแข่งขันไฟแพทด้วย
อ่ะใช่ใช่อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่พี่ว่าเป็นอีกจุด
ใช่ตอนนั้น
turning point ที่ทำให้พี่กลายเป็นหุ่นแบบนี้ได้แล้วก็มี mindset ที่ใช้คำว่าถูกต้องตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมี
อืม อ่าฮะ
mindset แบบนี้อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
อ่าแล้วตอนนั้นไขมันเท่าไหร่ครับ
วันที่ชั่งจริงๆเลยวัน Fight Fat อ่ะ21
อืม
เปอร์เซ็นต์
แล้วตอนที่เป็นแชมป์ตอนที่ได้รางวัล
11%
ถือว่าเยอะมากตลอดระยะเวลากี่เดือนพี่เนเซ่
เยอะมาก 4 เดือน
4 เดือนลดไป10%
10 10% let's say
คือ body เปลี่ยนเลย
มันเปลี่ยนอ่ะ
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยซึ่งในคนปกติอะการลดไขมัน4 เดือน10%ก็ถือว่าไม่ได้น้อย พี่เนเซ่ทำยังไงบ้างในช่วงนั้น
เชื่อโค้ชทุกอย่างนะเราก็ทำตามโปรแกรมรีบอร์นที่
อืม คือมีโค้ชคอยดูแลด้วย
มีโค้ชคือหนึ่งอ่ะหนึ่งคือโค้ชซิงเขาให้ความรู้อยู่แล้วเนาะ
อือหือ
ก็ตั้งใจเรียนมาก
อือหือ
สองคือปรึกษาโค้ชตลอดโค้ชบุ๋มกับโค้ชยุ้ยจะเป็นสองคนที่รับแรงเหวี่ยงพี่ตลอดเวลาว่าสปาเกตตี้ไม่ได้หรอไอ้นี่ไม่ได้หรอไอ้นี่ไม่ได้หรอคะไอ้นี่ไม่ได้อีกหรอดังนั้นน่ะพี่ก็จะกินรีบอนเป๊ะๆแล้วก็กินอาหารแบบทำอาหารเองหมดเลยทั้งๆที่ชีวิตเนี้ยบอกตรง
อืม มาคิดที่ว่า อ่า ฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืม ไม่เคยทำอาหาร
ไม่ทำเป้าหมายเรามันชัดมากตรงที่ว่าลองเป็นแชมป์สักครั้ง
แต่ อืมอืม อืมอืมอืม
<laughs> แล้วก็จะได้ลองดูว่าลดหุ่นแล้วมันเป็นยังไง
อ่ะ
อกไก่ก็ไม่กิน
อ่าฮะ
ก็ต้องกิน
อ่าฮะ
ไข่ต้มไม่ชอบก็
อืม
กินอาหารทำไม่เป็นก็ต้องทำเดือนแรกอะต้องปรับตัวเยอะมากเพราะว่ากินแค่รีบอลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อยู่ท้อง
อืม อืมฮึ
เราต้องใช้ energy เยอะก็เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันไม่ได้ให้กินแค่นี้ไงอยู่ก็ต้องดู activity ก็กลายเป็นว่าได้ความรู้ระหว่างนั้นมาด้วยแปลว่าตลอด4
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
เดือนที่ทำอ่ะก็คือกินรีบอลเป๊ะทำอาหารกินเองแล้วยิ่งตอนหลังๆอ่ะเพื่อที่จะต้องให้
อืม
fat มันลงแล้วแบบเราต้องคุมแคลอรี่สุดๆอ่ะ
อืม อืม
น้ำซุปที่ว่าอร่อยของแม่อ่ะ
อืม
พี่ยังไม่ซดเลย 4 เดือนนี้ขอให้ทุกคนในครอบครัวเข้าใจในว่าเนกำลังทำเพื่อเป้าหมายนี้อยู่ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่าง
อืม อ่าฮะอ่าฮะ เรามีลูกเรามีครอบครัวมีสามีอย่างเงี้ยเขาเข้าใจเราไหมตอนแรกอ่ะ
จุดยืนพี่ชัด
อืม
เขาเข้าใจไหมไม่เข้าใจไหมพี่ไม่รู้พอตัดสินใจว่าโอเค Fight Your Fat เราก็แค่บอกเขาไปเลยว่าขอความร่วมมือ
อืม
เราทำเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราต้องกินข้าวด้วยกันตลอดแต่พอวันหนึ่งมันจะไม่ได้กินอ่ะ
อืม
เราก็นั่งอยู่ด้วยกันนะแต่กลายเป็นว่าพี่ก็มีอาหารของพี่แค่นั้นเองแล้วเรื่องของคนรอบข้างสำคัญจริงๆถ้าเราเคลียร์ได้คือเคลียร์แต่ถ้าเราเคลียร์ไม่ได้อาจจะต้องมีเทคนิคในการพูดกับครอบครัวอีกแบบนึงถ้าวันนี้เราเป้าหมายชัด
อืม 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 อืม
วิธีการและ environment อ่ะมันจะตามมา
อืม
แล้วสังคมรอบข้างอ่ะอยู่ที่เราสื่อสารอ่ะ
คือพี่เนเป็นคนที่ว่าติดตามมาว่า คือนอกจากเราหุ่นดีแล้วอะพี่เนเราพัฒนาหุ่นเราให้มันดีขึ้นได้ด้วยอะเพราะว่าเรื่องเนี้ยสำคัญเดี๋ยวผมจะมาถามด้วยว่าพี่เนทำยังไงหุ่นถึงดีขึ้นด้วย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปสัมภาษณ์นิดนึง
โอเค
ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราถึงคาเฟ่แล้วนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันที่คาเฟ่ต่อดีกว่าพี่เนโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ครับ
จะไปค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่แล้วพี่เนเซ่ก็คือชื่อว่าฟลาเนอร์ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยเราพูดค้างไว้พี่เนเซ่ที่ในรถเรามีหุ่นจากการที่เราแข่งขันลดไขมันแล้วเราชนะมาแล้ว
อืมค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าหุ่นดีแล้วนะ
อืม
แต่ปัจจุบันจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยกี่ปีแล้วพี่เนเซ่ผ่านมา
ตอนนี้3 ปี
3 ปีแล้วเหรอ 80% ของคนที่เคยลดความอ้วนได้เนี่ยจะกลับไปอ้วนใหม่แต่ว่าพี่เนเซ่เป็นคนที่นอกจากแค่เรา maintain อะว่ายากแล้วแต่ว่าเราเนี่ยพัฒนารูปร่างอะไปอีกเลเวลหนึ่งไปอีกร่างหนึ่งเลยคือพูดง่ายๆคือหุ่นดีกว่าเดิมได้พี่เนเซ่ทำยังไงบ้าง
โอเค
อาจจะลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เนขอแยกออกมาเป็นส่วนๆนะข้อแรกคือ
รวมว่า
lean ไขมันก่อน
อ่า
เน lean ได้แล้วจากการที่เนเป็นแชมป์ลดไขมันละ
อ่า
แล้วได้ความรู้มาเยอะมาก
อือหือ
ก็ทำให้เนเห็นภาพว่าพอ lean เสร็จปุ๊บอะเราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
เพื่อให้ยืนระยะได้
อือหือ
ถึงจะกลายเป็นคนที่หุ่นดียาวๆได้มันจะได้ maintain ได้
อือหือ อืม
step ถัดมามันคือการปั้นละเนอยากจะให้มุมมองอะค่ะการที่เนเปลี่ยนแปลงตัวเองจากที่ผอมมากๆละ
อืม
หุ่นก้นอะได้ที่ต้องการแต่มันยังแบบใส่กางเกงยีนแล้วมันยังไม่ฟูเนมองว่ามันเป็นเรื่องของเป้าหมายเราอะต้องทำเป้าหมายให้ชัด
อืม อืม อืม
เป้าหมายของเนคือใส่กางเกงยีนให้สวย
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยในรถอะพี่เนเซ่บอกว่าเป้าหมายคืออยากลองเป็นแชมป์ แต่พอเราลองเป็นแชมป์แล้วเราได้เป็นแชมป์แล้วมีเป้าหมายใหม่ขึ้น
มีเป้าหมายใหม่ดังนั้นเราต้องมีเป้าหมายใหม่เรื่อยๆใน3
อ่า อ่าเป็น keyword เลย
เดือน6 เดือนเราต้องการอะไรอันที่2นะเนว่าสังคม
อืม อืม อืมบรรยากาศ
เพื่อนรอบกายบรรยากาศสำคัญมาก
อ่าฮะ อืม
เราจะมีเพื่อนกิน
อืมอืมอืม
เพื่อนตายและเพื่อนฟิต
อ่า แต่ว่ากลุ่มเพื่อนฟิตเนี่ยคือน้อยสุดเลยไหม
ดังนั้นน่ะ น้อยสุด
เออ
พอเพื่อนฟิตมันไม่ใช่ใครก็ได้เพราะบางทีก็จะเพิร์ดหมูกระทะเปล่าที
หลายๆคนนะพี่เนเซ่เขาบอกว่าอยากสวยนะแต่แบบก็แพ้ของอร่อยอะพี่เนเซ่เป็นไหมพี่เนเซ่เป็นไหม
เรื่องนี้ดีเป็น
แล้วทำไมเรากินของอร่อยไหม
กิน
แล้วทำไมเราถึงยังหุ่นดีขึ้นได้อะ
ทุกคนต้องฟังเรื่องนี้เอาจริงสมัยก่อนอะพี่เข้าใจคำว่า
เออ
diet คือ กินแบบอดๆอยากๆคำว่า
อืมอืม
diet มันคือแค่ type ของการ diet เว้ย you เลือกเอา
อืม
you อยากจะได้คีโตไหม
อ่า
IF ไหม
อืม
วิธี diet บนโลกแม่งมีเยอะมากแต่มันไม่ได้แปลว่าต้องกินน้อยเว้ยคือสุดท้ายมันต้องพึ่งความรู้ค่ะ
อืม อ่า
มันต้องมีความรู้ต้องมีวินัยต้องมีเป้าหมายเนี่ยว่าทั้งหมดเนี้ยมันคือจุดรวมที่ทำให้พี่อะกลายเป็นคนที่ยังกินของอร่อยได้ถ้าเรากินพวกของพังๆเยอะอะเราก็ต้องไปออกกำลังกายเพิ่มอันนี้คือเรื่องจริง
อืม อืม อืมอืม
แต่ถ้าอยู่ไม่ออกกำลังกายเพิ่มอยู่ก็ต้องคุมแคลอรี่ให้ได้ต้องวางแผนการกินค่ะถ้าวันนี้กินพังพรุ่งนี้อย่าพังนะดังนั้นอ่ะการใช้ชีวิตหรือการออกแบบไลฟ์สไตล์ตัวเองอ่ะมันสำคัญมากทุกคน
อืม อืม พอพี่เนพูดอย่างเงี้ยคนว่าหลายคนเปลี่ยนมุมมองเลยว่าแบบเฮ้ยโหถ้าจะหุ่นแบบพี่เนเซ่แล้วแบบไม่กินเลยนะกูไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยจริงๆกินฉลาดในการเลือกกินแล้วก็บริหาร
ถูกต้องวางแผน
มีการวางแผนก่อน
ใช่การที่เราจะลดหุ่นให้เราสำเร็จจริงๆอ่ะเราต้องทำอย่างมีความสุข
อืม
การที่เราจะเชื่อใครให้เราลดหุ่นได้สำเร็จอ่ะคุณต้องดูก่อนว่าคุณชอบหุ่นเขาไหมคือหลายคนเดินเข้าหาเนเยอะมากเพราะว่าอยากได้หุ่นแบบเนเชื่อมั่นว่าเนลดสำเร็จแล้วเราก็จะทำได้โค้ชบนโลกนี้เยอะมากพี่น้อง
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืมเยอะจริงเยอะจริง
โค้ชบนโลกนี้เยอะมากแต่เราอ่ะมีหน้าที่เลือกวิเคราะห์แล้วก็เอาให้ถูกจริตเราถึงจะทำให้เราลดหุ่นสำเร็จด้วย
ใช่ใช่ เป้าหมาย mindset แล้วก็เรื่องของโค้ชก็สำคัญเนอะแล้วก็ความรู้จริงๆเพราะเรามองว่าความรู้เนี่ยถ้าเกิดเรามีความรู้มันจะทำให้เราไม่เสียเวลาฟรีพี่เนเซ่
อันนี้จริงเพราะหลายคนเสียเวลามาทั้งชีวิตแล้วเนเองก็เสียเวลามาทั้งชีวิตเพราะเนออกกำลังกายมา20
เออ จริงจริง จริงแล้ว
ปีกินต้องดี
อืม
ไลฟ์สไตล์ต้องเปลี่ยน
อืม
ถ้าคุณทำดีจริงๆอ่ะคุณต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนแสดงว่ามันมีบางอย่างที่ยังไม่ถูกอยู่
ตาม keyword หลักๆเนอะก็ให้เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะพอเราเชิญพี่เนเซ่มาแล้วเนี่ยก็อยากให้พี่เนเซ่แบ่งปันกับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้มาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เนเซ่ก็คือเป็น
ค่ะ
content creator มาตลอดพี่เนเซ่ล่าสุดก็คือทำ TikTok เนอะครับเฮ้ยโหปังมากพี่เนเซ่ใช้เวลากี่เดือนนะตอนนั้นที่เริ่มทำ TikTok
จริงๆเริ่มลุยจริงๆเลยเนี่ยประมาณ4 เดือนนะคะ
4 เดือนผู้ติดตามขึ้นมาจากตอนแรกกี่คนครับ
จากประมาณพันกว่า
ขึ้นมา
ขึ้นมา 12,000 13,000แต่ปัจจุบันนี้คือ 18,000
ก็ TikTok เนี่ยเติบโตประมาณ 20 เท่า พี่เนเซ่มีเทคนิคอะไรยังไงที่ทำให้ TikTok เนี่ยมันเติบโตมันเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างด้วยไหมอะไรยังไงด้วยไหม
จริงๆแล้วที่เพิร์ทถามมาใช่เลยนะการที่เราหุ่นดีและสุขภาพดีขึ้นนะคะเนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากนะเราได้จากตัวเราเองคือสุขภาพเราดีขึ้น2เรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเพราะทุกครั้งที่เราส่องกระจกแล้วเราใส่เสื้อผ้าที่เราชอบอะเฮ้ยมันเป็น
อืม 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 อืม
feeling ที่มันเต็มแล้ว 3นะความโชคดีจะเข้ามาหาเราและโอกาสต่างๆเข้ามาหาเราเยอะมากแค่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราเป็นอยู่แล้วอะมันทำให้มันดึงดูดแล้วเราเรียกเงินได้จากทางอื่นๆแบบที่เราไม่ได้คิดไว้วันนี้ที่พี่ทำ
อืม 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 อืม
TikTok แล้วพี่ปังมากเห็นภาพว่าพี่ทำ one message one message ในที่นี้แปลว่า
One message
เหมือนเราสื่อสารเรื่องเดียว
อืมอืม
เรื่องเกี่ยวกับการฟิตหุ่นคือทั้ง lean ทั้งปั้นหัวใจสำคัญของการทำ TikTok ให้ปัง
อืม
ทำคอนเทนต์ให้ปังเลยดีกว่า
อืม
มันก็คือ one message บางทีใครที่ยังไม่เคยทำคอนเทนต์เลยอะ
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปแนวทางไหน step แรกเลยลองทำก่อน
อ่า อืม อืมเริ่มก่อน
ทำอะไรก็ได้ให้เริ่มก่อน
อืมอืม
โพสต์ก่อนโพสต์ให้ได้ทุกวันก่อนเฮ้ยพี่ไม่ใช่เป็นคนตลกอะ
อืม อืม
พี่จะเล่นได้หรอ
อ่า
บางทีเนี่ยก็ไม่ได้ตลกนะเว้ย
นี่ไม่ตลกวะเนี่ย
ไม่ตลกเป็นคนสวยค่ะ
โอเค ไปต่อไม่ถูกเลย
พูดไม่ออก
โอเคเข้าเนื้อหาดีกว่าพี่เนเซ่
เนี่ยเคยลองหลายแบบทำคลิปสเปะสปะอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอยากเป็นอะไรก็เป็นอยากเต้นก็เต้นไม่ work คนที่เขามาติดตามอ่ะเขาเสพไม่ถูก
อืม อืม ว่าช่องเราต้องการให้อะไร
ช่องของเราอ่ะจะให้ message เรื่องอะไรดังนั้นช่องเนเซ่พาฟิตดังนั้นอ่ะทุกคนที่เข้ามาจะเจอเรื่องของการฟิตหุ่นทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะ
อืม อ่า อืม
เนว่าทุกวันนี้เราต้องให้ value ค่ะทุกคนที่เข้ามาดูช่องเราอ่ะชีวิตเขาต้องดีขึ้น
อืมอืม
แล้วเราอ่ะจะเข้าไปนั่งในใจพวกเขาได้
โอ้โหนี่คือ keyword เลยนะต้องแบบเพื่อนๆนี่ต้องจดเลยนะ
วันนี้เราเป็นแค่ nobody
อืม
ทุกคนน่ะเนเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่เนี้ยคุณน่ะจะมีพรสวรรค์คุณจะมีความเก่ง
อืม
เก่งกว่าแค่คนคนเดียวอ่ะถือว่าเราเก่งแล้วเราเอาเรื่องที่เราเก่งอะค่ะมาบอกคนอื่นแค่นี้ถือว่าเป็นการให้
อืม อืม
value แล้วนะเราอะรู้มากกว่าคนคนหนึ่งแค่
อืม
step เดียว ถือว่าเราให้คอนเทนต์ได้แล้วค่ะ
เพิร์ดฟังเพิร์ดก็ได้อะไรไปเยอะนะเนี่ยพี่เนเซ่คือได้เทคนิคเยอะมากรู้สึกเลยว่าแบบจริงๆการทำคอนเทนต์แม่งต้องเริ่มจากการไม่คิดเยอะก่อนสุดท้ายเนี่ยเราต้องเริ่มทั้งที่เรายังไม่พร้อมนี่แหละนะพี่เนเซ่เริ่มต้นวันแรกเป็นยังไงพี่เนเซ่
ก็ไม่มีอะไรมีมือถือเครื่องเดียวจริงๆค่อยๆทำคอนเทนต์ไปหัวใจสำคัญมีเรื่องเดียวทำให้คนที่เขาฟังชีวิตเขาดีขึ้นแก้ปัญหาให้เขาได้พูดทุกเรื่องที่อยากพูดอะที่เรารู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเราแชร์ได้เราพูดเลยวันนี้ทำเถอะค่ะเน้นทำต่อเนื่อง
ไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ อืม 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 อืม
แล้วทุกอย่างมันจะมาเอง
เราเป็น nobody แต่วันหนึ่งเราจะเป็น someone ได้
ใช่
อ่านะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็เป็น someone ล่าสุด
เป็น someone แล้ว
ไปดิไอคอนมี FC
อ่าฮะ จริงเหรอ
มาขอถ่ายรูป
บานะครับผม
จริง
สุดยอด
พี่ก็ว่าแบบเขามามองอะไรนะจริงๆใจก็คิดเหมือนกันว่าแฟนคลับ
อ่า
FC เนเซ่พาฟิตหรือเปล่า
อืม อืม
สรุปว่าใช่
อ
เขาก็มาขอถ่ายืรูปด้วยก็เฮ้ยเราก็รู้สึกดีใจว่าวันนี้เหมือนเราช่วยให้คนคนหนึ่งอะค่ะเขาลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้
ม อืม อืมอืม
แต่นี่คือหนึ่งสิ่งที่ปุ๊บได้ว่าเราอะให้คนได้มากพอจนเขาอะรักเรา
อืม
เนี่ยคือหัวใจสำคัญที่ตั้งใจจะทำช่อง
อืม
ถือว่าวันนี้ success มากๆขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้พี่เนเซ่เลย <laughs> สุดยอดมากเพื่อนๆที่ฟังนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะคิดว่าได้ประโยชน์มากๆแน่นอน วันนี้ก็อยากขอบคุณพี่เนเซ่มากๆเลยแบบเป็นเกียรติมากๆนะครับอุตส่าห์มาให้ความรู้ทั้งเรื่องของการทำคอนเทนต์เนาะแล้วก็การเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็การมีรูปร่างที่ดีหุ่นดีแบบเนี้ยคนที่ดูอยู่ถ้าเกิดเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นผู้หญิงที่เราอยากดูแลตัวเองเนี่ยเพราะว่าปรับใช้ได้แน่นอนนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่เนเซ่มากๆเลย
ขอบคุณน้องเพิร์ลเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยอยากให้พี่เนเซ่เนี่ยมาออกช่องเพิร์ดอีกเนี่ยหรือว่าครั้งหน้าจะเป็นคลิปในเรื่องของการสอนออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามมาดูเนาะพบกันใหม่นะครับกับรายการ Fail to Fit นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ก็ฝากช่องทางของเนเซ่ไว้ด้วยนะคะก็คือเป็นช่องเนเซ่พาฟิตชื่อเดียวเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok IG YouTube ก็มีนะคะแล้วยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง NEROPERT นี้ด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind.